มาหน่อยนะ
ครับทันได้ <laughs> ไม่ความนะ ไปเลยครับ ตรงนี้นะครับ เดิมมันเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้เป็น ตรงไหนแล้วนะที่เป็นโรงหนังอะไรเนี่ย
นี่นั่นคือห้องนี่ห้อง
ที่เรามองเห็นอยู่ข้างหลังนะครับ
ที่มีห้องน้ำ
เมื่อก่อนจะเป็นโรงหนังเป็นตลาดนะครับ
พี่ยาที่มาถ่ายให้เลยครับ
เดี๋ยวเลยมารับหน่อยดิ ตอน
มาได้เดินมาเดินไม่เป็นไร
นี้เรากำลัง
นี่มันต้องอยู่แล้ว
ขึ้นไปเยี่ยมชม บ้านเก่านะครับ
อ๋อจะเสียบ
นุเดี๋ยวนุถ่ายพี่มั่งนะบนนี้นะพี่ไม่ได้โชว์เลย เดี๋ยวให้นุถือกลางร่มมา
อ๋อ
เพราะว่าพี่หวังโทรศัพท์ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป
บ้านคนจีน
เดี๋ยวนะ
มาเลย
นี่ผมกำลังใช้ความพยายามนะครับครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย
มา
ผมกลัวว่าโทรศัพท์จะตกน้ำครับ
แล้วทุกคนจะอดดูภาพเดี๋ยวมาขึ้นมา
แล้วนั้นพัดไว้ก่อนนะ
โอเคครับนี่คือ สภาพบ้าน ของ
เอานุ
ที่อยู่บนดาดฟ้า
พูดแล้ว
ของบ้านคนจีน
บ้านโบราณ
แล้วคนเรือบอกว่า ตรงนี้ เมื่อก่อนจะเป็นตลาด ของคนจีน นะครับตากล้องเรา เหมือนกับว่า ดีใจมากๆ
อันนี้นะครับ วันนี้ พวกเราก็ยอมตากฝนมาครับเพื่อจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะครับ จับภาพ อันนี้เป็นบริเวณอาคารบ้านเรือนของคนจีนสมัยก่อนนะครับ
ตรงที่ ผมกับ พี่เขายืนอยู่ตรงนี้เป็นดาดฟ้าของบ้านคนจีน
ระวังนะครับถอยๆเดี๋ยวตกลงไปผมเป็นห่วงกล้องนะครับ กล้องราคาแพงครับ
นี่แสดงว่าไม่ห่วงคนเลยใช่ไหม นี่ถ้ามองไปทางนู้นก็จะเห็นถนนนะครับที่ตัด ไปเบตง สมัยก่อน แต่ว่า
ทางนี้ไหนทางนี้เอาจับภาพทางนี้หน่อยครับเดี๋ยวถ่ายมาที่พี่นะมืดไหม ที่เห็นข้างหลังนี้ครับคือบรรยากาศสวยมากๆเลยครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ไม่คิดว่าจะได้ลงมาครับ คือเป็นพื้นที่ตรงนี้ครับคือจมน้ำอยู่30 กว่าปีนะครับ เนี่ย
36 ปีจะโผล่ขึ้นมาให้เห็น
ประมาณ36 ปีได้ไหมครับแบร์ ประมาณ36 ปีไหมอ่ะ ประมาณ36 ปีครับที่ว่าจมน้ำอยู่ นู้นจับภาพตรงนี้หน่อย
จับแล้ว
จับภาพตรงนี้ครับบรรยากาศดีมากๆวันนี้ผมยอมเปียกฝนนะครับคือว่าโอ้ย คุ้มเลยครับมาวันนี้คุ้มเลย
ใครที่สนใจนะครับ ก็ คนละ40 บาทครับ ค่าเรือเที่ยวชมไม่แพงถือว่าไม่แพง
รู้จักนั้นไหมรู้จักไปเดินไหมมาจากนี่อุ้ยน้ำเข้ากล้องจังเลย นี่ครับ บรรยากาศสวยมากๆ
บรรยากาศรอบๆ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เก็บภาพสวยมาฝากทุกๆคนนะครับ
นี้เป็นดาดฟ้าแล้วผมยืนอยู่
ช่วงที่เรากำลังยืนอยู่นี้ครับ เป็นดาดฟ้า ของ
บ้าน
บ้านเรือนคนจีนสมัยก่อนนะครับ เมื่อ 36 ปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ที่มองอยู่ไกลๆนะครับ ก็คือเป็นตลาด จะมีโรงภาพยนตร์ มีตลาด มีอะไรอีกนะเมื่อกี้
ก็โซนเศรษฐกิจของคนจีน
เป็นโซนเศรษฐกิจของ เนี่ยครับ วันนี้มีความสุขจังเลยครับ ที่ได้เก็บภาพสวยๆมาฝาก ดูสภาพนะครับ เรือลำนี้ครับ ที่พาพวกเรามาที่เนี่ย นี่พี่ผู้ใจดีนะครับ พาเรามานี่ค่าเช่าคือ
ภาพ บ้าน เรือน
80 บาทนะครับ 2 คน
ถือว่า
ถือว่าไม่แพงนะครับ
80%
ครั้งหนึ่งในชีวิต ตัวครับสังเกตแล้ว อันนี้ผมไม่กล้าออกไปมากๆครับ ผมกลัวว่ากล้องจะตกน้ำ <laughs> เดี๋ยวถ้ากล้องตกน้ำไม่ได้เสียดายกล้องนะครับ แต่เสียดายภาพที่อยู่ในกล้องมากกว่า กลัวใครเอาไปถ่าย <laughs> นะครับ โอ้ยนี่ไม่กล้าออกไปเยอะ
ฟังที่ยาไหม เต็มไหม ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยว ของงดการถ่ายทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ของงดการถ่ายทำไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวพิธีกรกับตากล้องจะไม่สบาย
พิธีกรกับตากล้องคงต้องกลับไปกินยาก่อนนะครับ เพราะว่าอาการเริ่มหนักแล้ว พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ทำงานนะครับ
เก็บภาพไว้ให้ชมตรงนี้ก่อนครับบ๊ายบาย
คงต้องไม่สบายแน่นอน สวัสดีครับ